วันนี้นิวอยู่กันที่สนามพีระเซอร์กิตครับ มีน้องโทรมาบอกว่ามาลองขับรถเซอร์กิตเปล่า เราจะรออะไรล่ะครับ
คุณพ่อก็มารู้ว่าเฮ้ยแอบไปวิ่งตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> งั้นเดี๋ยวมาลงสนามเลยในสนามที่ผ่านมาเนี่ยโช้คพังยางก็แตกแต่ว่าได้แม็ก Lenso เนี่ยแหละถึงแบบว่าเข้าเส้นชัยได้
สวัสดีครับแฟนเพจ Lenso Wheel ครับวันนี้นิวอยู่กันที่สนามพีระเซอร์กิตครับคือต้องบอกก่อนว่ารีวิวรถมาเองก็เยอะครับแต่ก็ยังไม่เคยลองขับ circuit ก็มีน้องโทรมาเฮ้ยพี่วันนี้ผมมาซ้อมนะโทรมาชวนบอกว่ามาลองขับรถ circuit เปล่าเราจะรออะไรล่ะครับไม่รอช้าครับเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องคนนั้นกันหน่อยแล้วก็ไปดูกันหน่อยดีกว่าว่าน้องเขาใส่ล้อยางเป็นของอะไรนะครับไปครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับน้องเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับน้องดีกว่าว่าประวัติความเป็นมาเขาเป็นยังไงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับน้อง
ครับผมชื่อน้องพัฒน์นะครับพัฒดลแซ่เตียวนะครับผมจาก PP Max Center บ่อวินชลบุรีครับผม
พี่เห็นว่ารถเราอ่ะส่วนตัวก็ใช้เป็นรถเก๋งนี่แล้วทำไมอยู่ดีหุนหันพลันแล่นมันเล่นเป็นรถกระบะเฉยเลย
ใช่ เราต้องเท้าความก่อนว่าคือผมมีแจ๊สก่อนทำเป็นแบบว่าวิ่งหลังถนนเลยเราก็เล่นเป็นเบนซินกับดีเซลก็คือมีเป็นกลุ่มใหญ่ๆเงี้ยครับคุณพ่อก็มารู้ว่าเฮ้ยแอบไปวิ่งตอนคืนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม <laughs> งั้นเดี๋ยวมาลงสนามเลยให้มันเป็นแบบว่ามีความปลอดภัยนิดนึงอยู่ในกติกาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่เรามาขับกระบะเพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยคือเป็นตลาดของรถกระบะด้วยซะส่วนใหญ่ทำรถกระบะเหมือนเป็นแนวทางการแต่งให้ลูกค้าด้วยครับ
มีกฎกติกาอะไรบ้างสำหรับนักแข่งมือใหม่ที่ต้องรู้ครับ
กฎกติกาก็เด็ดๆเลยเรื่องความปลอดภัยครับผมมี roll bar มีเบาะแล้วก็มีชุดกันไฟนั่นเอง
ในส่วนของลายเราต้องเรียนรู้นานไหมครับ
ลายนี่เรียนรู้พักใหญ่เลยครับผมกว่าเราจะเร็วได้เนี่ยเราก็มีหลุดบ้างมีชนบ้างขับครั้งแรกก็ที่สนามบุรีรัมย์ครับอยู่ท้ายแถวเลยครับแต่ก็มีอาจารย์ที่คอยสอนคอยแนะอะไรเงี้ยครับคือมันต้องเรียนรู้นะครับผมแล้วก็รับฟังให้เยอะครับอย่างเช่นนายาเนี่ยสัญญาบุญเยี่ยมที่บุญยางชลบุรีเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ให้ผมคือตอนนั้นก็มาขับให้ผมก็นั่งดูลายกับเขาก็พักใหญ่นะครับกว่าที่จะแบบขึ้นมาในหัวได้ครับผมก็โดนดุไปเยอะเหมือนกันกว่าที่จะขึ้นมาก็เป็นปีกว่าเหมือนกันครับผม
ถือว่าไวนะตอนนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างครับน้องพัฒน์
ผลงานก็สนามที่ผ่านมานะครับก็เป็นแชมป์นะครับใน Isuzu One Make Race 3,000
ทำไมถึงเลือกไว้ใจผลิตภัณฑ์ Lenso มาอยู่ในรถคันนี้ครับ
Lenso เนี่ยเป็นล้อแม็กนะครับแล้วยางที่มีคุณภาพค่อนข้างสูงในสนามที่ผ่านมาเนี่ยคือผมโช้คพังและยางก็แตกแต่ว่าได้แม็ก Lenso เนี่ยแหละถึงแบบว่าเข้าเส้นชัยได้ก็เลยเชื่อมั่นครับแล้วใช้ Lenso มาตลอด
ไหนๆก็คุยกันมาเยอะแล้วโทรมาทั้งทีชวนมาทั้งทีพาพี่ไปขับ circuit หน่อย
ยินดีมากๆครับพี่
พี่ก็ไม่รอช้าพี่เป็นคนใจร้อนซะด้วย
ได้เลยพี่ยินดีมากๆเลยครับผม
ไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป
ไปเลยครับผม
เอาน้องพัดแล้วก่อนแข่งมันต้องมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่เลยพี่ผมเตรียมมาให้แล้วหมวกกันน็อก
โอ้โห ดูหมวกน้องเตรียมมาให้เป็นไงน้องรู้ว่านิวชอบแมวเขาเลยแปะมาให้เลยดูดิเฮ้ยน่ารักว่ะพร้อมแล้วลุยครับ
เลี้ยงอยู่ลายนี้ครับพี่แล้วก็ค่อยปาดขึ้นไปอย่างนี้ มีคันเร่งตลอด ถึงจุดเบรกตรงนี้ครับพี่ สับสี่ ตรงนี้ต้องพวงมาลัยเดียวครับพี่ไปแล้วมันจะบานออกข้างนอกตรงนี้ใส่5เลย เข้าไปเลย ตรงนี้เบรกตรงนี้ มีคันเร่ง มีคันเร่งมีคันเร่งมีคันเร่งตลอด
ฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันมาทำอะไรที่
โอ้โหพวกหวานไปที โอ้โห เดี๋ยวนิวขอถอนคำพูดได้ไหมเมื่อต้นคลิปที่บอกไปว่าเดี๋ยวจะลองขับเองกูก็ขิงเด็กไว้ซะเยอะเลยพาพี่ไปขับ circuit หน่อยพี่เป็นคนใจร้อนซะด้วย โอ้ ดูตอนนี้ดิสภาพแบบว่าไปนั่งมา 2-3 รอบไปขนลุกล้อ Lenso 95G น้องพัดมองว่าในมุมมองของนักแข่งน้องพัดมองว่ายังไงครับ
มีมิติมากๆครับทั้ง สีนะครับทั้งมิติของล้อนะครับก็ถือว่าสวยมากๆ
ล้อ Lenso 95G นะครับที่มาอยู่กับรถน้องพัดก็จะเป็นสเปค9ครึ่งทั้ง4ลูกและยางอะครับน้องพัด Lenso Tire D1 น้องพัดเลือกเป็นสเปคอะไรครับ
เป็นสเปค 265 40 18 ค่อนข้างดีเลย feel ดีแล้วก็เกาะถนนได้ค่อนข้างเยี่ยมเลย
อันที่สำคัญยาง Lenso Tire นะครับมีการรับประกันบาดบวมแตกตามทุกกรณี180 วันโครงสร้างยาง2ปีหรือ 50,000 กิโลเมตรครับในส่วนของล้อ Lenso ครับโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานสี2ปีครับฝากถึงวัยรุ่นที่สนใจในการแข่งรถในสนามหน่อยครับ
จริงๆการแข่งรถอะทุกคนกลัวว่าเฮ้ยมันต้องใช้งบอะไรหรือเปล่ามันจะเข้ามายังไงยากไหมคือจริงๆแล้วเข้ามาเลยได้เลยครับในสนามเนี่ยคือเรามีสังคมนะครับมีกลุ่มที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องครับผมที่พร้อมที่จะแนะนำนะครับคนที่อยากเข้ามานะครับเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันนะครับผมก็สามารถทัก นักแข่งได้เลยทุกคนนะครับเพราะทุกคน friendly นะครับผมก็แนะนำกันได้เลยครับ
น้องพัดครับสำหรับคนที่สนใจล้อยาง Lenso ครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนครับ
ครับผมก็ PP Max Center นะครับบ่อวินชลบุรีนะครับผมก็มีจำหน่ายนะครับให้คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยครับผมเพจ Facebook นะครับ PP Max Center นะครับหรือว่าจะเป็น YouTube นะครับหรือว่า Instagram ก็มีนะครับผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามในช่องทางต่างๆได้เลยครับผม
น้องพัฒน์ครับตอนนี้มีการแข่งขันรายการอะไรบ้างครับ
ก็จะมี 3.0 นะครับ One Make Race นะครับผมในเดือนหน้านะครับ 8 9 10 กันยาครับที่สนามพีระนี่เลย
พูดแล้วยังขนลุกไม่หายคือแบบว่า feel ที่แบบขนยังลุกอยู่ตลอดเวลาเลยแบบโหน้องพัฒน์นี่ขับเอาเรื่องมากไม่แปลกใจเลยจากท้ายตารางมาหัวตารางคือมีพัฒนาการที่ไวมากวันนี้นิวก็ขอบคุณน้องพัฒน์มากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากๆครับ